สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันที่ นอร์เวย์คือเก่าครับมื้อนี้ยังอยู่นอร์เวย์ครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาที่ เฮาเกซุนครับมาเยี่ยมหลานครับอยู่อีกเมืองหนึ่งนะครับเดินทางจากเบอร์เกนมาเมื่อคืนนี้ครับนั่งรถบัสมาสามชั่วโมงนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่เบอร์เฮาเกซุนนะครับมาอยู่ที่เฮาเกซุนนะครับ ก็ยังมีแนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าครับแนวทางของหลวงพี่แขกนะครับ แนวทางของหลวงพี่แขก เพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วครับลาวพัฒนานะครับ หลวงพี่แขกเพิ่นสิเน้นลาวพัฒนานะครับ แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เอาไปลงทุน ห้าน้อยนำก็ได้เด้อครับเพราะว่าห้าทั้งมื้อก็ เข้าดีคักครับเข้าห้าน้อยดีคักของหลวงพี่แขกนะครับ เพิ่นก็มีเลขสี่ตัวนะครับส่วนเลขสี่ตัวนี่พี่น้องสิไปตัดเป็นเลขสามตัวก็ตัดเอาซับเอาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับทางช่องบ่ได้ตัดให้นะครับ ทางช่องบ่ได้ตัดให้ เอาพี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาครับเตรียมสมุดปากกาขึ้นมาแล้วก็ เตรียมแคปเตรียมจดครับจดไปนำครับคุยกันไปนำครับขอเวลานิดหน่อยนะครับ อยู่เมืองนี้หิมะบ่ตกครับแต่ว่ามีฝนฝนตกตลอดครับอยู่เมืองนี้ แต่ว่าเย็นคือกันครับแต่บ่บ่เย็นหลายปาน อยู่เบอร์เกนนะครับอยู่เบอร์เกนฝนฝนตกตลอดนะครับ แต่ ที่เบอร์เกน ครับ บ่หนาวปานอยู่เรียสเกเกนนะครับเรียสกอเกนเนี่ยหนาวครับอยู่เรียสกอเกนอยู่ ทางออสโลหนาวครับ <coughs> หนาวจัด หิมะตก ทางนี้ฝนตกครับ รู้สึกว่า หวัดสิมาหยามน้อยๆคือกันครับ เสียงก็เปลี่ยนไป เพราะว่าอากาศมันเริ่มมันเปลี่ยนนะครับ ทั้งหนาว แล้วก็มาอุ่นขึ้นร่างกายปรับบ่ทันครับพี่น้อง ถ้าหนาวอีหลีมันก็ อยู่ได้นะครับหนาวเลยเพราะว่ามัน มันบ่ปรับไปปรับมาอุณหภูมิในร่างกายเราก็ สิพอรับได้นะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็เตรียมแคปเตรียมจดนะครับแต่ว่าอันดับแรกนี่ก็ เขียนตามคำบอกไปก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพศสิอ่านให้ฟังก่อนครับขอเวลาสิบนาทีหรือแปดนาทีประมาณนี้ครับ บ่บ่อยโดนนะครับพี่น้อง อ่า ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำหน่อยเด้อครับ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นำครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากทางช่องเนาะครับ เอาเริ่มเขียนตามคำบอกก่อนครับ เลขสี่ตัวนะครับ งวดวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เก้าแปดสองแปด นะครับ พี่น้องไปตัดเอาสามตัวนะครับ เลขสามตัวไปตัดได้เยอะในหันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ หมุนเอาครับ สองตัวก็มี เก้าแปด เก้าสอง ศูนย์แปด แปดแปด สองแปด ตัวกันมี สองศูนย์ สองห้า ศูนย์ห้า ครับ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นก็เน้นมาให้อยู่สามหางครับ มี เก้าแปด ศูนย์แปด กับ สองแปด นะครับ ตัวเน้นของเพิ่นนะครับ ตัวกันก็มี สองศูนย์ สองห้า ศูนย์ห้า นี่แหละครับ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคนทุนน้อยครับ เราสิเอาตัวเน้นก็ได้ครับ บ่ถือก็บ่เสียหลายนะครับ ถือก็ได้หลายครับ เพราะว่ามันมันลงทุนเท่าเท่าที่กำลังเฮามีเนาะครับ ถ้าลงทุนไปหลายมันก็ถ้าบ่ถือก็หมดหลาย อันนี้ตาพศก็เข้าใจพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ เพราะว่าตัวเลขนี้ฮานอยลาวเนี่ยมันบางครั้งมันได้ลงทุนหลายนะครับบ่คือของรัฐบาลไทย แต่ว่าก็เข้าดีคือกันนะครับถ้าที่เปรียบเทียบสถิติแล้วสิเข้าดีกว่าของรัฐบาลไทยก็ได้นะครับ เท่าที่ถ่ายทำมานะครับ ในนี้พศก็มีหมายเลขโทรของหลวงพี่เพิ่นครับ ถ้าผู้ใดโชคมันสิไปร่วมทำบุญกับหลวงพี่เพิ่นก็ได้คือกันครับ เขียนไว้เด้อครับ ศูนย์เก้าแปด เก้าหนึ่งเจ็ด สี่สี่เก้าสี่ อันนี้หมายเลขโทรศัพท์ของหลวงพี่นะครับ ของหลวงพี่แขกครับ เอาทวนอีกเตือนหนึ่งครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ทวนทวนตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับงวดวันที่ สิบแปด ธันวาคม หกหก นะครับ เลขสี่ตัว เก้าแปด สองแปด จับคู่สองตัว มี เก้าแปด เก้าสอง ศูนย์แปด แปดแปด แล้วก็ สองแปด ตัวกันนะครับ มี สองศูนย์ สองห้า ศูนย์ห้า ครับ อันนี้เป็นตัวกันครับ คิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิทันอยู่เนาะครับ ทันอยู่ดอก เพราะว่าก็บ่ได้เว้าเร็วนะครับ เก้าสองแปด นะครับสี่ตัวนะครับเลขสี่ตัวเก้าสองแปด เก้าแปดเก้าสอง ศูนย์แปด แปดแปด สองแปดนะครับ ตัวกัน สองศูนย์สองห้า ศูนย์ห้านะครับ หมายเลขโทรศัพท์ของหลวงพี่ ศูนย์เก้าแปด เก้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่เก้าสี่ครับ พี่น้องอยากร่วมทำบุญหรือว่าโชคหมานหรือบ่โชคหมานอยากร่วมทำบุญกับหลวงพี่เพิ่นก็โทรไปตามเบอร์นี้ครับ หรือว่าอยากคุยขอแนวทางรัฐบาลไทยรัฐบาล ลาวได้หมดนะครับหลวงพี่เพิ่นก็ มีให้ครับ คือขอแนวทางจากท่านใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองโทรไปคุยเพิ่นหลวงพี่เพิ่นพูดดีครับ พูดดีคุยดีมากนะครับอ่ะ ตอนนี้ก็ ได้เวลาเบิ่งตัวเลขแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับเดี๋ยวหามุมบาสีเอามุมไหนที่มันจะชัดเดี๋ยวทดลองมาก่อนครับพี่น้องครับ เออตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เอาได้ได้ได้ ตามนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขแนวทางของหลวงพี่แขกครับ วันวันที่สิบแปดธันวาคมหกหกนี่ครับ เก้าแปดสองแปดครับเก้าแปดสองแปด เก้าแปด เก้าสอง ศูนย์แปด แปดแปดสองแปด ตัวกันนะครับ กัน สองศูนย์สองห้าศูนย์ห้าบางที่ก็ออกตัวกันครับ ก็เอาแน่นอนบ่ได้นะครับตัวเลขครับ หลวงพี่เพิ่นเน้นให้ครับ เท่าที่ผ่านมาตัวเพิ่นเน้นครับ ตรงเป๊ะเลยครับแต่เก่าเนาะแต่ว่าเฮาก็กลับไปนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวสิว่า บ่ได้กลับเลยบ่ถูกปฏิว่าเนาะครับ เอาท้ายคลิปก็ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีเด้อครับให้รวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คนครับตัวเลขก็สิเห็นหมดแล้วเนาะครับ ก็สิเห็นทุกผู้ทุกคนแล้วก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ